วันนี้เอา Revo 2 คันมาให้ชมนะครับ มีทั้งตัว Entry นะครับ แล้วก็ตัว Mid นะครับ พี่เลือกได้เลยนะครับ ทั้ง 2 คันเป็น Smart Cab เกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ รถสวยมากนะครับ รถเดิมๆโรงงานเลย คันนี้ไมล์50,000คันนี้ไมล์50,000นะครับ คันนู้นไมล์8,000กิโล นี่อันนี้ไมล์50,000นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่ ใครสนใจนะครับ Revo Smart Cab Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ ผ่อนถูกๆนะ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเหมือนกัน นะครับ นี่คันนี้ ไมล์8,000สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรถสวยนะครับ จัดให้นะ Toyota Revo นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการตัวรถกระบะนะครับ ที่เป็นตัว Smart Cab นะครับเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมมี 2 คัน นะครับ คันนี้ปี 22 นะครับ คันนี้ปี 24.25 นะครับ คันนี้ไมล์รู้สึกจะ 30,000 คันนี้ไมล์8,000 นะครับ ก็คันนั้นเพิ่งได้เข้ามาใหม่เป็นตัว Entry นะครับ คันนี้คือตัว Mid นะครับ เป็นตัวกลาง จริงๆ ความแตกต่างบอดี้ด้านนอกแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะ ตัว Mid ตัว Entry ล้อแม็กลายเดียวกัน แต่ถ้าเป็น 4 ประตูจะเป็นคนละลาย นะครับ ตัวนี้เป็น Smart Cab Prerunner Gear Auto นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 599 นะครับ 599,000 บาท คันนี้อยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ รถเพิ่งได้มาเมื่อวันก่อนนะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนเปลี่ยนกรุงเทพให้ ตอนนี้มันยังเป็นป้ายกาฬสินธุ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เริ่มจากตัว Entry ก่อนแล้วกันเนาะ จะได้แบบรู้ว่าตัวเริ่มต้นเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Entry นะครับ ระบบไฟด้านหน้านะครับ เป็นตัว Projector Lens อยู่แล้วนะครับ พร้อมตัว Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ย เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับตัว Gloss High Black แบบนี้ นะครับ คันนี้จะค่อนข้างสดนิดนึง จริงๆตัว Entry ถ้าเป็นปีพวก 20 21 อ่ะ ตรงโครเมียมมันจะเป็นสีดำ นะพอเป็นปี 24 25 ปุ๊บ มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ตัว Mid มีเซ็นเซอร์ ตัว Entry ไม่มีเซ็นเซอร์แค่นั้น นะครับ แต่ตัว Entry มันจะโล่งๆช่วงนี้ใช่ไหม ถ้าตัว Mid เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ นะครับ นะ แต่แน่ๆคือได้เกียร์ออโต้นะครับ คุ้มค่ามากนะครับ ป้ายแดงก็ อยู่ประมาณ 670,000 หรือยังไงประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือ 700,000 นะครับ แต่ว่าวันนี้ 639,000 บาท เพราะว่ารถมันชนโฉมปัจจุบันเลยนะ รถมันเป็นปี 24.25 นะครับ รถประมาณ 8 เดือน รถ 8 เดือน ไมล์ 8,000 กิโล ใช้เดือนละ 1,000 กิโล นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ายางก็เป็นยางเดิมติดรถตรงรุ่นเลยนะครับ จานเบรกทุกอย่างคือใหม่หมด ตัวรถเหมือนยังไม่ได้ค่อยได้วิ่งเลยนะ ไมล์ 8,000 นะ ช่วงล่างเดิม ช่วงล่างเดิม นะครับ ยางนี่ต้องบอกว่าดอกลึกมาก ดอกลึกมากนะครับ โป่งลงโป่งล้อสีเดิมทั้งคัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัว cover เนี่ยเป็นโครเมียม นะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ มีบันไดข้างให้อยู่แล้วเนาะสำหรับตัว Entry นะครับ ตัว Entry ตัว Mid ถ้าไม่แตกต่างนะครับ มันจะต่างกันแค่เบาะด้านใน นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง แล้วก็จอวิทยุ ต่างกันแค่นี้ตัว Mid กับตัว Entry นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านใน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลายท่านงงนะ ที่เห็นหลักๆนะครับ จะเป็นตัวเบาะเนาะตัว Entry เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้า นะครับนะเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าลายญี่ปุ่นก็ใช้ตั้งแต่รีโวปี 18อะลายเนี้ย นะ 17 18 ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับ แล้วก็คอนโซลเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ มันก็จะเปิดได้ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ คันนี้ก็พวกคู่มืออะไรต่างๆ ก็ครบถ้วน นะ ภาษีก็ 69 หน้าจอมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัว Entry มันจะเป็นจอแบบ จะเป็นจอสีดำอ่ะ เอาง่ายๆคือจอมันจะเป็นสีดำโล่งๆแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นตัว Mid เนี่ยจอมันจะมีที่หมุนแบบนี้2อันอยู่ซ้ายขวา นะครับ ตัวแอร์เป็นอนาล็อกเหมือนกัน นะครับ เป็นอนาล็อกเหมือนกันนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน PR NDS นะครับ ปรับเป็น manual ได้แล้วก็โหมดการขับขี่มี Eco แล้วก็ Power Mode นะครับ นะแล้วก็ตัวหลังคาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รถชนโฉมป้ายแดงนะ ก็ราคาประหยัดไปประมาณ น่าจะ 5-6 หมื่น 70,000 ประมาณเนี้ยครับ แต่ว่ามีรถให้เลยนะครับ รถไม่น้อยไม่8,000นะครับ ซอกแคปก็เดิมๆนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์ค นะครับ แล้วก็ตัว แผ่นเพจเนี่ยรถมันผลิตเดือน Jan ใช่ไหมเนี่ยเดือน Jan ปี 24 แต่ว่ามันมาจดทะเบียนตอนปี 25 นะครับ รถลากจดมา ประมาณ กี่ปีนะปีครึ่งเหรอ ไม่ใช่ดิ 24 เดือน Jan เดือนนี้ นะรถ 24จด25 นะครับ นะล้อแม็กก็เดิมๆแบบนี้ นะครับ ด้านในนะครับ ดูพี่ดูคัสซี รถแบบเหมือนออกมาจากศูนย์โตโยต้าเลยอ่ะคือแบบใหม่มากอ่ะยันหัวน็อตคัสซี นะครับ ตัวนี้ก็พ่นกันสนิมให้นะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบก็จะดูแลให้อย่างดีอีกหนึ่งรอบนะยางตัวนี้เป็นโยโกฮาม่า ก็ยางโตโยต้าดีนะ เป็นโยโก นะ ด้านท้ายนะครับ เป็นกันชนอลูมิเนียม เอ้ยสแตนเลสนะสแตนเลสนะครับ นะไฟท้ายเป็น LED แต่ว่ามันจะไม่มีกล้อง มันจะไม่มีกล้องนะครับ ไฟเบรกตรงที่ 3 มีให้ นะครับ แล้วก็ liner ก็เป็น liner เดิมแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างนะครับเดิมสวยนะ สปอตเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับเม็ดอาร์คมันจะอยู่ด้านล่างด้วยนะ ช่วงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดิมหมดเลย เดิมหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คครบ นะคันนี้มันราคาประหยัดกว่าป้ายแดงอยู่แต่ว่า คือสวยอะนะดูแล้วมีเสน่ห์มากตัว MID นะครับฝาทงฝาท้ายก็ปิดดีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวเลขไมล์ให้ชมแล้วกันเนาะสำหรับตัว Entry ไม่ใช่ตัว Mid ตัว Entry นะครับนี่เลขไมล์ 8,200 นะครับ256 กิโลนะครับการันตีไมล์แท้มีรถมี warranty ศูนย์นะครับแล้วทางบริษัทเนี่ยก็มีตัวประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกนะครับ2 ปีนะครับสำหรับตัว Toyota Revo นะครับคันนี้คือตัว Entry นะ ไม่มีแทบไม่ต่างกันเลยนะนี่ตัว Entry นะครับแล้วดูตัว Mid นะกระจังเหมือนกันเป็น Gloss High Black เหมือนกันตัดสีดำแล้วก็เป็นโครเมียมนะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นตัวโปรเจคเตอร์พร้อม daytime เหมือนกัน นะไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างมีให้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์เห็นไหม เซ็นเซอร์เขาฝังมาแบบนี้อันนี้คือตัว Mid นะครับคันนี้599,000 บาทนะครับคันนู้น639นะครับ นะตัวนี้ก็ดิสเบรกเหมือนกันคู่หน้านะครับ ยางตัวนี้ก็เป็นโยโกเหมือนกัน นะครับ เนาะตัวนี้ชุดกันชนก็ชิดเลย นะครับสองฝั่งแล้วแต่ใครเลือกนะจะเลือก Entry หรือ Mid ก็ได้ถ้า Entry ก็จะปีสดหน่อย นะครับถ้าเป็นตัว Mid คันนี้มันปี 22และเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันมีความต่างที่ภายในนะครับเนี่ยตัว Mid เห็นไหมมันเป็นเบาะไฟฟ้า เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้เลขไมล์59,000ไมล์59,052 กิโลนะครับหน้าจอวิทยุที่ผมบอกนี่เห็นปะ มันมี จอเนี้ยมันจะเป็นจอเต็มนะไม่ได้มีแบบ จอตัว Entry เมื่อกี้มันจะเป็นบุ๋มๆลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็มันก็จะมีที่หมุนวิทยุแต่ข้างเดียว นะครับแต่ว่าทั้ง2จอนะครับสามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกัน Air Analog เหมือนกันนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกัน PRDNS นะครับ Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode เหมือนกัน นะครับเหมือนกันแต่เบาะเนี่ยได้เบาะหนัง เบาะเนี่ยได้เบาะหนัง นะครับได้เบาะหนังแล้วก็เป็นไฟฟ้าคนขับ นะครับตอนป้ายแดงโฉมนี้ก็จะราคาสูงกว่า นะครับซอกคงซอกแคปทุกอย่างนะครับเดิมหมด เม็ดอาร์คเดิม นะครับ สวยเลย นะครับตัวนี้นะครับกับ Toyota Revo นะครับ Smart Cab Prerunner เมื่อกี้ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์2จุดใช่ไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลัง นะครับคันนี้ด้านหลังเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้4จุด นี่อันนี้คือความต่างของตัว Mid กับตัว Entry นะครับมีเซ็นเซอร์1 2 3 4นะครับแล้วก็มีตัวกล้องให้ มีตัวกล้องให้เรียบร้อย นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับตัวไฟเบรกตรงที่3มีให้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายจะเหมือนกันเลยเดิม เดิมๆนะครับทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นตัวรถ2คันนะครับสเปคต่างกันนะแต่ว่าเรื่องการใช้งานเนี่ยเหมือนกันก็คือเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับเป็นตัวสูง นะเป็นแคปเกียร์ออโต้ นะครับพี่ๆเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาคันซ้ายหรือคันขวานะครับถ้าสนใจคันไหนก็สามารถ add ไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 096-535-5153 นะครับ add ไลน์ได้เลยนะพี่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ MIZ MIZZ ครับ